สบายดีพี่น้องอู้วิวนี้สวยจังเลย สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง เก่งอลีมือนี่พี่น้องเลย สองสี่ หกแปด สิบพี่น้อง ไทยเฮือนสาม แล้วจากไหนพี่น้องมือนี่ มาดูนี่พี่น้อง สามหาอยู่นี่ อยู่นี่หา สามหา หาก็ได้สิบ สิบสองสิบสี่ สิบหกจ้ะสิบเจ็ดไห่ผู้จักมือนี่ หัวยังผู้สาว <laughs> โอ้ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยถ้าจะเป็นหยัง
เนี่ยบอกกับป้า มันหัวเอียง เอาไว้ เขาแม่ก็พี่ มาจ้างรถแต่รถจ้ะ เขาเคยมาจะได้ ยามรถแต่บ่อยากรถจ้ะอยากรถใช่ละรถ บ่แล้วแต่เฮาบอกเอ๊ะอันนี้บอก อันนี้บอก อันนี้ปฏิได้เหรอ บ่ได้ก็บอกให้เป็นคนน่ะ ที่หนึ่งแล้วบ่มีใครมาผูกแขนก็บาด
สิสิขึ้นทางไหนสะใจนี่ บ่ใจ อย่าลองละมั่งหัวเลย
บ่แล้วก่อยแล้วมา
เอาแล้วให้มั่งซะบ่
มาเองนี่
ปิดหนทางตัวเองบ่แหละ ได้จักไห้มื้อด้วยสิบเจ็ดไห้บ่บ่สิบเจ็ดทางไห้ดำนี่บ่
นี่แหละเอ้ยจะยังไง
แม่เบิดแล้วแหละ
แม่นมาแล้วดำนี่ มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไห้อะดีป้าโถ เก่งเก่ง สิบเจ็ดไห้ไปเก่งเก่งเลย ทำไมนะมีกานี่ไห้นี่ก็ยังสิได้อีกพี่น้อง แต่มันเบิดกาก่อนกาเบิด อืมสิบเจ็ดไฮ่ มื้อนี้เป็นมื้อจ่ายเงินเลยพี่น้อง เพราะว่า ข้างชุเพิ่นแต่ว่านนี่ โอ้สงสัยมีกำลังปล่อยแล้วนี่หัวขี้ๆนี่ ผู้สาวนี่
เพิ่น พอใจได้บ่สิแล้ว
มีเนาะ
โชโชโช
ตะกี้เฮายังน้อย
สิได้เอาผ้ามา
ไปบุญบ้านเอ้ยบ่แม่นไปบุญไปขอประเดกบ้านอันนี้บ้านเทพบ้านค่ำนี่
ไล่ครั้งผ่าครึ่งผ่า
เอื้อจ้ากับไปนำกัน จ้าเฮาถัดไปกับอีนี่ ของมันเนาะ เอออันบ่อัน เอื้อจ้าผัด อืม เอื้อจ้าผัดไป
นี่ละร้อยมันสิเบิดกะเลยดำซิ่งก็ลงนี่แหละล่ะนี่ ดำซิ่งก็ลงโลดมันจังมันจังเพียงกัน
ข้าวหอย อืม
น้อยบ่าวบ่ค่อยจักเสือกหลายเนาะ
เออสาวหอยบ่าวบ่ค่อยจักเตื้อหัว ค่อยก็ซื้อบ่าวมี เขาว่า เออหอยก็มีไม่หยัง สาวหอยมีมันคอยกันก็แล้วเขาว่า เจ้าก็บ่อายบ่เขาก็ได้ บ่เอื้อจ้าจะมาหัวอักอัก เป็นหัว ของเขาสื่อบ่าวมีสื่อของก็น่าสาวหอยมีเขาว่า หอยก็มี ชื่อสุดชั่วสิบ่จู
แปลดูผู้สาวสามสาวนี่ หอยหมีแปลว่าหยังสูยายเงิงถามนะ
บ่จัก
<laughs> อีกิ่งอีกิ่งนี่บ้าหัวเรา
เจเป็นอะไรเนาะว่าครับ สาวหอยกับบ่าวมี ของกันแล้วเขาว่า
น่ะถึงเขียวเขาเลยก็หัวมาสั่นนะ แปลว่าหยังสู
มาหัวบ่ได้
<laughs>
ทีแรกบ่แทงมายืนหัว
เอาบ่หลับยังไง
มามากล้าพยังนะมา
ยังไหม ยอมยอมยอม
มันจักบ่บ่คนไว
เขาค่อยมากองเลย
มาไว้มาไว้บาทสิเบิดนี่
สิบเจ็ดไห้บักเข่งๆเลยพี่น้องอืม
เจ้าอะไรมันมาหอดเฮานี่
อืม เจ้าหอยบ่ ก็ให้สาวหอยบ่
ลองให้สาวหอย เพราะได้มาต่อบ่าวมีนี่
<laughs>
บ่ได้ให้ดำหน้าต่อบ่าวมี
อืม
หอยหมีบ่
เออเขาว่า คอยกันชื่อบ่าวมีนะของก็ได้เขาว่า อืม น่าจะว่า เดี๋ยวจ้ามาคือว่าแบบ
สู้หัวยังสู้ว่าให้กูพังเนี่ยดูกูก็อยากหัวนำสู่
โอ้ย เขาโหเรื่องผู้บ่าวเข้าบ่จัก
จักแรกคือหัวแสบหัวนัวแท้สะดอก
โอ้ยเฮ้ย
หานหัวอีกแหละ
เออมันก็แซ่บล่ะวะ
สาวหอยแล้วเนาะ
อ่า
สมองบักนาที่ไว้ บักเออบักสมองบักอันนั้นไว้อยู่ไหน
ชูหัวบ่าวมีกับสาวหอยนี่
เออ
หอยมี
นี่ลมบ่หมอย อีผ่าได้ยินนะ มันได้ยินว่าบ่หมอย
ทุกก็จะไปสื่อที่มากกับชาวหอยเนี่ย
โอ้ยเมื่อจะมาบอกเขาสิตายแล้วก็หัวบ่สั่นนะ
วานเอ้ย
มาว่ายามขำวะ
แกมาชุดที่ได้ดำสามคนชุดได้กระชุบถอดมา
อืม ก็สิมาหัวควันนั่นสามีบ่าวหอยอยู่นี่บ่
อืม
เดี๋ยวมาแกะให้ป้ากูล่างเลย สาวสาวหอยกับบ่าวมีเหรอ
เบามี
นั่นแหละป้าน้ำพัดอยู่
เบิดแล้วเอาน้ำกันเด้อ
แนวสื่อว่าประวัติ
ยังสิเป็นสายอยู่
เบิดแล้วบ่ยังปลาดำได้บ่พอ
ประดามมาสิหายแล้วดอกเอาป้ามาเอาป้าเงินนี่
เออให้มันแล้วห้องมืออื่นเราบ่ได้มา
สิ แปดสิบบาทได้เนาะเจ้าน่ะ
แล้วเหนียวนะแม่ไฟเช้ากะละลายเบิดเลยดิ
มัน
มันละลายแล้วเนี่ย นางแบบคนที่เอาบ่จัก
บอกว่านี่บ่ได้มามามื้อนี้
เออสองร้อย
นั่ง
สอง
ว่านี่เอาละบ่
ครับเขากินเนี่ย
พอดีแล้วไอ้ห่วย
วางน้อยให้หน้านี่ ให้หน้านี่น้อยเอาวางนี่
ต้องจังว่านี่เนาะ
เออ
มุ่งตรงกลาง
มือนี่ต้องลงโลก้าบ่
มุ่งตรงกลางบ่น้อยมาได้
ยังแต่ยาพุ่นคนเดียว
จับข่อยเด้
เออสองคน
โอ้ย
อ่ะเฮ้ย ดู
จะว่าข่อยให้ได้ยังไงยาพูดเดียวกัน
แล้ว เอาตัว มืออื่นแบบไหลเอาแต่ก้า
ไหลเอาน้ำมันก็ไหลคือกันเอา
ป้าดำเด้นางคือบ่เห็นพอ
ปลาดำก็ย่างหยาพ่นเนี่ยทางหลังนี่น่ะเด้เออใบลอยก็ย่างอยู่แล้วเอา
มา ให้ป้าดำก่อนบ่ สองคนนี่
จ่ายเงินช่วยเพิ่นพี่น้อง
เป็นลายเพิ่นว่ะ
เอาเป็นอัน
ยาพ่นแล้วแล้ว
เออเอาโลด ผูนได้หลายใบเถอะเนาะ
ยังแต่เช้าใหม่ผู้เดียวเช้าใหม่ก็ป้าดำอ่ะ
บ่รู้
เช้าใหม่
ยังใหม่ด้วยค่ะ ได้หลายกว่าบ้านกว่าเมือง ไม่เจ้าบาท ได้หลายกว่าบ้านกว่าเมืองยังว่าร้อยหนึ่ง
บอกเขาละอันนี้บอกอ่ะสบายดีพี่น้อง
สี่
อืม
เงินเพิ่นจ่ายค่า
ร้อย
ในสี่
แรงงาน
ได้สี่ร้อยบ่ซองมือ
ร้อย สองมือ
ยังแต่ผู้นี้พี่น้องบ่เอาน้ำหมูอยากได้บาทเดียวว่าซั่นเป็นตาสิตรงแท้
อืม
มาดำหน้าพี่น้องเอ้ย
พากันเมื่อแหละพี่น้อง ผู้เสื้อแดงนะยังบ่ได้เอาเงินพี่น้องเอ้ยสิถ้าเอาบาทเดียวว่าซั่น <laughs> เอาเมื่อก็เบิดคู่มือว่าซั่น เราก็อยู่กับลูกเราสองคนพี่น้องผัวเราเพิ่งเสียไป ลูกเราก็บ่ทันใหญ่ดอกประมาณส่ำน้องอีแหละผัวเราเสียได้จักเดือนวะ
จักเดือนอะไร
จักเดือนวะ
บางนิดมัน ไหนนี่ โอ้ยยังว่าสองเดือน
หืม
ผมได้หนึ่งกับที่นี้นะได้
บ่เบิ่งเคยสิถามนี่ บ่เอ้ยไม่ เอ้ยไม่ ผัวจะตายได้จักเดือนแล้วก็ แง่ หมอใจว่าหากะตายได้สองเดือนมาเว้ากันอยู่
ผัวมันตายบ่
ผัวเราตายได้
ผัวผู้หนึ่งละผัวใหม่
เออผัวมันเอาทางอีทแล้ว
ผัวตีปะ
ผัวที่สองบ่
โอ้
ผัวผู้ที่สองผัวผู้
ผัวตายพี่น้องตาย สามเดือนบ่สามเดือนสี่เดือนแล้วแล้ววะ อืม แล้วก็อยู่กับลูกสาวเรา สิถาเอาบาทเดียวว่าซั่นจ้า
ไปเขา
ผัวทางอีทมันเอาไผวะ
บ้านนาวาบ่
เออบักน้อยๆคนน้อยๆหรอกมันน่ะ
จะจ้อยสูง น้อยได้
เออบักกันนะ บักยังวะ
สิไทยไว้อีกให้นะพี่น้อง
กับหมู่ค่อยนี่แหละบักยังวะ
งัดตึกตาอยู่
เก่งอลีได้สิบเจ็ดไห้อู้เก่งลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทีมงานนี่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ด
ผัวที่สองมันเอามาไหน
เฮ็ดเวียกอลีอลอเด้พี่น้อง